ที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีร้านอะไรที่เป็นร้านดังๆบ้าง ก็เลยถือโอกาสทำอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยไปเลย อืมเค็ม
มันต้องแบบ อืมทำไมที่นี่ต้องสั่งอืมอย่างเงี้ย
อย่างวะ
แต่มันติดหวานนะ
หวานนะ
มันติดหวาน
อืม ดอย
เด็ด
ดอย
เด็ด
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอยอยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอยเด็ดเข็ดดอย
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยมีโอกาสมาแถวสุขุมวิทแถวห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด ก็เลย หิวข้าวพอดีจะกินข้าว เลย search หานะว่าที่ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีร้านอะไรที่เป็นร้านดังๆบ้าง ก็เลยถือโอกาสทำอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยไปเลย วันนี้หามาได้ห้าร้านเป็นขนมหวานหนึ่งแล้วก็เป็นอาหารคาวอีกสี่นะรัชชานนท์กำลังเดินมาอยู่ นางยังไม่รู้นะจ๊ะ ประเด็นคือ นี่ บอกเขาอยู่ว่าหนูจะทำอร่อยเด็ด เพราะว่าเรามาแถวสุขุมวิท
ถูกต้องถูกต้องก็มาทำอร่อยเด็ดกันดีกว่าเหรอโอเคทำก็ได้อ่ะ ทำก็ได้
บอกไปแล้วว่ารัชชานนท์ไม่รู้ก่อนมาก่อนว่าเราจะมาทำ
เหรอ
แต่ไหนๆกินข้าวแล้วทุกอย่างนะ
ทำที่นี่เลยแล้วกันเนาะชีวิตติดรีวิว มาแล้วนะจานแรกของพวกเรานะ
ใช่ถูกต้องราดหน้าราคา ยี่สิบเก้า บาทเป็น
จาก
เจ๊
เจ๊อ้วน
แชมป์ราดหน้าเยาวราชใช่เลยราคาคือถูกมากแล้ว
ยี่สิบเก้า บาทอ่ะ
สีคือดูดีมากแต่วันนี้เราจะไม่ได้เรียนนั่งรีวิวด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันก็ห่างกันนิดนึง
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า ลิ้นพวกเราสองคนเนี่ยมันใกล้เคียงกันหรือเปล่า
อ่าลองดู
พูดตรงๆนะว่า ยี่สิบเก้า บาทคือ
เราจะไม่ปรุง
ข้างทางยากเลย
แต่บอกได้เลยนะว่าดูดีมากเลย และราคาถูกมาก ยี่สิบเก้า บาทเอาไปกินข้างนอกยังไม่ได้เลยนะ
บอกเลยนะเป็นคนชอบกินราดหน้ามาก
หอมเฮ้ยมันมีกลิ่นเหมือนเห็ดอะ
กลิ่นเหมือนน้ำมันหอยหรืออะไรวะ
กลิ่นเหมือนเห็ดหอมอะ
กินแล้วนะ อืม
พริกไทย พริกไทยนะ เค็มเค็ม
อืม เค็ม รู้สึกได้ถึงพริกไทยเลย คือราดหน้าใช่ไหม มองเข้าไปปุ๊บอะเห็นเป็นเม็ดพริกไทยเลย แต่เวลากินเข้าไปคือได้กลิ่นพริกไทยแต่มันไม่ได้ปรี๊ดมากนะ แต่มันเค็มนำเลยอะแต่มันเข้มข้นโคตร
ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อยนะ
มันจะอร่อยไม่อร่อยจริงเส้นมันต้องไหม้ด้วยเข้าใจเปล่าเวลาเขาเอาไปทอดเอาไปผัดเอาเส้นไปผัดอะมันต้องแบบเกรียมๆมีกลิ่นของแบบเหมือนไฟไฟที่มันไหม้ในเส้นอะเจ้านี้มี
แล้วเนี่ยเส้นมันอย่างเงี้ยมันไม่ไหม้นิดนึงอ่ะ หอมหอมเส้นอ่ะ หมูก็นิ่ม โอ้โหแล้วที่สำคัญยี่สิบเก้าบาท
คืออร่อยมากอะรู้เลยว่าถ้าปรุงไปเนี่ยนะมันต้องอร่อยกว่านี้แต่ไม่ต้องปรุงเค็มแล้วนะเพราะมันเค็มเค็มเลยอะเค็มเลยอะ
สำหรับกายรสชาติกลมกล่อมกลางๆถ้าชอบพริกอะไรเงี้ยควรเติมเพราะอันเนี้ยไม่ได้เติมอะไรเลย เพราะฉะนั้นยี่สิบเก้าบาท เด็ด เด็ด เด็ด
ราคาคือโคตรดีรสชาติคือโคตรได้โคตรเด็ด ร้านต่อไปของเราเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้างหนูว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อ่า
นี่
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยใช่เลย
ร้านมีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแม่ศรีวัน
ราคาอยู่ที่
สามสิบหกบาทก็ก็ยังไม่แพง
สามสิบหกบาท ก็ยังไม่แพงอยู่ดี
แล้วปริมาณก็ไม่ได้ว่าน้อยนะ
จริง ไม่ได้น้อยอ่ะแล้วนะ
ของเขาดูดีมาก
ใช่เอาล่ะ
เออ
ถึงเวลากินแล้วนะ น่ากินมาก ดูดิดู
เฮ้ยเธอก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมันต้องใส่ถั่วฝักยาวไหม
คนชอบกิน ใช่ใช่สุโขทัยต้องมีถั่วฝักยาว แต่อันเนี้ยเขาไม่มีถั่วฝักยาวนะเขามีเป็น
ไม่มี กะหล่ำ
กะหล่ำแทนซึ่งแปลกมาก
แปลกมากอ่ะ
ลองดู
ต้องมาลองชิม ว่าจะเด็ดหรือจะดอยเริ่มจากน้ำซุป โอ้ อืม เค็มว่ะรสชาติมันจัดจ้านเผ็ดไหมได้อยู่อันนี้ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
เธอกินแล้วเหรอหนูยังไม่ได้กินเลยอ่ะ เอาแล้วนะ อืม ถือว่าเขาปรุงมาดีนะ จะบอกว่า มีครบทุกรส เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน แต่เปรี้ยวจะมานำก่อน
แต่หมูเขาดี อืม หมูแดงดีหอมแบบลมควันอ่ะ แต่สำหรับกายกายว่ามันเค็มแล้วก็ มันเหมือนมันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แต่มันมันก็เปรี้ยวแล้วแต่มันอาจจะเค็มเกินไปอ่ะ
พูดจากมาตรฐานของตัวเองนะเป็นคนกินรสจัดมากคือเปรี้ยวก็เปรี้ยวเลยเผ็ดก็เผ็ดเลยเค็มก็เค็มเลยคือเป็นคนแบบรสชาติโดดโดดโดดทุกอันเลยพอมากินอันเนี้ยรู้สึกว่าเป็นต้มยำที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็ได้
มันยังไม่ถึงอ่ะถามว่าอร่อยไหมมันอร่อยนะ แต่อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยอ่ะนึกออกไหมมันต้องแบบอืมทำไมที่นี่ต้องสั่งอืมอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ขอโทษนะครับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ดอย
ไม่อร่อยเหรอ
เอาหนูให้อะไร
หนูว่าหนูให้อ่ะหนูว่าอร่อย
ถามว่าอร่อยไหมอร่อยแต่ถามว่าเฮ้ย มันอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยอ่ะนึกออกไหมสำหรับพี่กายอ่ะมันยัง
หนูว่าอร่อย
มันยังให้ไม่ได้อ่ะ
หนูให้
เอ็นขานู้นเขาขาก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วด้วยไงนึกออกไหม
ไม่ต้องไปสนใจเขาถ้าเรื่องก๋วยเตี๋ยวให้ไว้ใจหนู
เออ เออถ้าเรื่องก๋วยเตี๋ยวจะไว้ใจเขาแต่ว่า
เด็ด
เออสำหรับกายคือ
เด็ดจัดเด็ด
ดอย
ร้านต่อไปนะเป็นร้านชื่อว่าสุนทรี
สุนทรี
เขาดังเรื่องข้าวคลุกน้ำพริกกะปิ
น้ำพริก เขาบอกว่าเขาทำน้ำพริกมานานมากแล้วแล้วเขาก็มาอยู่ที่นี่ตั้งนานมากแล้ว
หน้าตา ใช่
และเขาดังในนี้มากนึกออกไหม
และจะบอกว่าราคาสามสิบบาทจานนี้สามสิบบาท
แพงใช่ไหม
ถูกโคตร แต่ว่าเขาไม่มีน้ำพริกกะปิมาให้ด้วยเหรอคือคือแสดงว่าเขาต้องมั่นใจนะ
เขามั่นใจมากอะว่ามันเข้มข้นเพราะปกติพันเป็นอย่างนี้เราจะมีน้ำพริกกะปิขึ้นมาใช่ไหมมาอีกถ้วยหนึ่งอะเพื่อให้เราตักเพิ่มเพิ่มเพิ่มแต่นี้คือไม่มีเลย
เออ คือถ้าเขามั่นใจขนาดนี้เนี่ยนะแสดงว่า ข้าวเขาจะต้องโอเคไม่อย่างนั้นนะข้าวถ้าเกิดว่าน้ำพริกกะปิน้อยเกินไปมันจะจืดเลยนะเพราะเขาไม่มีกะปิมาให้ต่างหากอะ อย่างวะ
สีมันดูจืดมาก
หรอรสดีเหรอ
แต่มันไม่ได้จืดเลยอ่ะ
กลิ่นกะปิมาแต่มันหวานอะ คือข้าวไม่จืดเอางี้ดีกว่าแต่กะปิสำหรับพะโล้ยังไม่อร่อยว่ะ
เข้าเนื้อมันเข้าเนื้อเข้าไปในข้าวเลยแต่ถามว่ากะปิมันจัดจ้านหรือเปล่านะ ก็อาจจะยังไม่ถึงคำนั้นแต่ถามว่าสามสิบบาทได้ขนาดนี้ได้ข้าวแบบนี้ได้น้ำพริกแบบนี้ได้ปลาทูแบบนี้ได้ผัก อีกเยอะแยะเลย
กินได้ไหมกินได้ดีกว่าที่คิด แต่ยังไม่ดีพอสำหรับอร่อยเด็ด
แต่ถามว่าอร่อยที่สุดในโลกที่เคยกินหรือเปล่า ยังไม่ใช่แต่ถามว่าท็อปสิบหรือเปล่า
เออ
ต้องได้แต่มันติดหวานนะ
หวานนะ
มันติดหวาน
หนูว่ามันหวาน
มันติดหวานแต่ถามว่าได้ไหม เด็ด
หนูว่ามันไม่ใช่น้ำพริกกะปิปลาทูมันต้องไม่น้ำพริกกะปิต้องไม่ให้หวานอ่ะ ไม่ให้ ขอโทษนะคะพี่ ดอย
เด็ด อะไร
ดอย
เด็ด
ดอย
เด็ด มาถึงอาหาร
ร้าน
ร้านสุดท้ายที่จะเป็นอาหารคาว
ใช่ชื่อว่า
เออ
Dragon X
Dragon X
เฮ้ยเหมือนคิดมาเหมือนเหมือนคิดมาว่าจะทำหน้านี้ด้วยกัน
ฮะ เหรอ Dragon X
X นี่ เป็นร้านที่เขาดังเรื่องข้าว เอางี้ดีกว่าเขาขายข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวหน้าเป็ด
เออ ใช่
แต่สิ่งที่เขาดัง
คือคือเขาบอกว่าที่เด็ดของเขาเลยเนี่ยมันคือน้ำราดเขา
น้ำราดหมูกรอบ
เออเราก็เลยอยากจะรู้ว่าไอ้น้ำราดของเขาที่ว่าเด็ดเนี่ยมันเด็ดขนาดไหนเพราะดูจากสีแล้วเนี่ยนะ
ดูดิ
สีดูธรรมดามากเลย
คือหมูกรอบก็ไม่ได้น้อยอะให้ดูหมูกรอบดูนี่
สามสิบสองบาท
สามสิบสองบาทก็ไม่ได้แย่นะ
แต่แต่ แต่เออคอนเซปต์ของมันคือ <laughs> ถูกและดีจริงๆว่ะ
เออ
อันนี้ต้องยอมรับเลยถูกและดีทุกร้านเลยแล้วก็มีน้ำจิ้มอันนี้แต่ว่ายังไม่อยากใส่เท่าไหร่เลยอะ
แต่เดี๋ยวเราจะลองกินแบบที่เขายังไม่ได้ใส่มาเพราะเขาดังเรื่องน้ำราดใช่ไหม ลองดู เอาแล้วนะ มันสมุนไพรไหม
สมุนไพรเหมือนขิงอ่ะ
เออคือกลิ่นขิงแรงมากเลยอ่ะ ไม่ได้แย่เลยอ่ะ
มันแปลก
แต่มันละมุนมันแปลก
มันไม่เคยกินแบบสูตรนี้อ่ะ
อืม
มันออกแนวเหมือน
จีนจีนไหม
หมูกรอบจีนอ่ะไม่ใช่เหมือนเวลาเราไปกินข้างทางอ่ะ เวลาเราไปกินข้างทางมันแดงๆนู่นนี่นั่น คนละแบบเลย
รสชาติไม่เหมือนข้าวหมูแดงหมูกรอบข้างทางที่มันจะเป็นแบบน้ำหวานหวานอ่ะ
คนละแบบแต่ไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีกว่ากันนะ
อร่อยนะยิ่งกินยิ่งอร่อย
ยิ่งกินยิ่งอร่อย
อืม
รสชาติมันแบบสมุนไพรนิดนึงแต่ไม่ได้สมุนไพรจ๋านะ ยังเอ้ยลองใส่น้ำจิ้มดู
มันจะเอ๊ะงงงแต่พอยิ่งกินยิ่งแบบกินเข้าไปเรื่อยๆอร่อยว่ะ มันแปลกแปลกแต่ดี
น้ำจิ้มเขายังจีนๆฮ่องกง
หากินไม่ได้ทั่วไปนะ ถ้าอยากจะกินนะรสชาตินี้ก็ต้องมาที่นี่แหละ
เอาจริงไหมยิ่งกินยิ่งชอบเพราะฉะนั้น Dragon X สำหรับกาย เด็ด
Dragon Egg Dragon Egg เด็ด
เฮ้ย จิตใจตรงกัน
ผูกพันรักใหม่
ใจเหลือเกินโอ้ยระยะห่างระยะห่าง
สุขใจเหลือ
ระยะห่างระยะห่างเฮ้ยระยะห่างระยะห่าง
เอาล่ะ มาถึงร้านขนมหวานล้างปากนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงจากร้านเซ็งซิมอี
เซงซิมอีจานนี้ราคา สามสิบห้า บาทนะจ๊ะ เป็นราคาเริ่มต้นมันมีราคาแบบไซส์เล็ก อันนี้คือไซส์เล็ก
อันนี้ไซส์เล็กเฮ้ยปกติแล้วอะเวลาเรารีวิวร้านเซ็งซิมอีอะเขาบอกว่าจะดังเรื่องไอ้ขนมแบบไอ้
อืม เออ เต้าทึงไง
เต้าทึงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเวลาเรา search ที่นี่อะกลับกลายมาว่าข้าวเหนียวมะม่วงดังสุดเลยอะ
ข้าวเหนียวมะม่วง จริง ทุกคนบอกว่าอร่อย
เออ
เดี๋ยวลองดูซิอืมข้าวเหนียวกินดองหอมมาก
เออหอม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 เค็มมากนะพี่กายว่าเมื่อกี้อ่ะไม่เหมือนที่เบนซ์ทำวันนั้นนะที่ที่กิน
อืมอืม
อืม
เวอร์อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก
คือเอางี้ไอ้มะม่วงเนี่ยมันแล้วแต่ลูกนึกออกไหมซึ่งที่เขาคัดมาเนี้ยแม่งคือ perfect
จะไม่พูดถึงมะม่วงนะ แต่ข้าวเหนียวมูน นี่ มันนุ่ม รสชาติดี ไม่หวานเกินไป ตัดเลี่ยนด้วยมะม่วง อร่อยอ่ะ
ที่ต้องให้เครดิตเขาคือไอ้ข้าวเหนียวเฮียโคตรอร่อยเลยอะ
คือมันดีมาก ข้าวเหนียวมะม่วงสาขา Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศก เด็ด
ไม่ลองไม่รู้จริงๆต้องลองไม่ผิดหวังแน่นอนเมนูนี้เด็ดเด็ดเด็ด
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจริงๆ
ดูสิ นี่คือกินไม่หมดจริงๆต้องขอโทษนะ เพราะเราสั่งมาสองชุดเรามากันเนี่ย สองคนคือกินไม่ไหว แล้วจะบอกว่า
แต่ ทั้งหมดทั้งมวลที่สั่งมาเนี่ยกี่จานนะเดี๋ยวนะ
ชุดหนึ่ง
เอาชุดหนึ่งอะที่กินกันอะ
คนละชุดอะชุดละร้อยหกสิบสองบาท ถูกมาก
เอางี้ไปกินอาหารตามสั่งข้างทางนะกินสักสองจานแล้วก็น้ำอันหนึ่งนี่คือร้อยหกสิบบาทแล้วนะอันนี้คือกินแบบเอาจริงได้ทั้งวันอะเช้ากลางวันเย็นมีมื้อแบบ
ก่อนกลับบ้านก่อนนอนอะ
ของหวานก่อนนอนอีกได้เลยอะ
เออ
ร้อยหกสิบบาทอะ
จริง
ถูกมากแล้วถามถึงคุณภาพนะโคตรดีเลยอะ
โคตรดี ดูโคตรสะอาดโคตรดี
สะอาดมาก แล้วแบบตั้งแต่แบบไอ้ที่เอาช้อนเข้าฆ่าเชื้อคือดีมากเลยอะ
เออ และจะบอกว่า ห้าร้านที่เราเลือกมาเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยมากของ FoodcourtPIER ยี่สิบสอง
มีมี
นะ
มีเยอะมีเยอะเพียยี่สิบเอ็ดก็ได้เขาเขายี่สิบเอ็ดพอยี่สิบสองมัน
ของเธอมัน ร้อยยี่สิบ กูบอกเพิ่มให้เขาไปหนึ่งไง
ไม่ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม
บวกเพิ่มให้หนึ่งเพราะว่ามันดีมาก
ไม่ เขาบอกไม่ต้องบวกเดี๋ยวคนจะไปผิดที่
จบ จบแต่เพียงเท่านี้เพราะอิ่มมากคุยไม่ไหวแล้ววันนี้ไปก่อน
เออ อิ่มมากอิ่มมากอิ่มมาก
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์
อ่ะ ไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องกาย ฮารุ Family กับ อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยของเรานะครับแล้วที่สำคัญนี่อุตส่าห์ใส่มาให้ดู
จ้ะ
สมัตมอย เอส เอ็ม ที เอ็ม ไป subscribe ดู
ช่องใหม่ ของพวกเราเอง
ถูกต้อง
วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ